ฉะนั้นเวลาไปซื้อยางอ่ะอย่ามองถึงว่าซื้อได้ถูกซื้อได้ดีบางคนแม่งเห็นแก่ดอกเห็นแก่ยางเห็นแก่ราคาซื้อยางผิดประเภท สวัสดีครับวันนี้นะครับมาคุยกันโหนกนะครับในหัวข้อที่ว่า เลือกยางนะครับให้เหมาะสำหรับรถ SUV นะครับอ่าหรือรถ PPV ที่ทุกคนเรียกกันเนี่ยนะครับมันเรียกว่าอะไรนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจครับเพราะผมหลายเทคแล้วนะครับในชอบที่นะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยต้องกล่าว แนะนำก่อนนะครับว่ารถเนี่ยนะครับเวลาคุณแต่งรถ PPV เนี่ยบ้านเราเรียก PPV ก็คือ Fortuner ละกันนะครับก็คือรถกระบะแต่บางรุ่นเปลี่ยนเป็นระบบจากแหนบไปเป็น coilover นะครับก็คือสปริงนั่นแหละครับข้างหลังเป็นแหนบก็คือกระบะวีโก้ถูกไหมข้างหน้าพอกระบะวีโก้เปลี่ยนเป็นสปริงหน้าหลังก็กลายเป็น Fortuner แต่จริงๆรถประเภทนี้มันไม่ใช่ SUV ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เรียกกันว่า PPV นั่นเองนะครับคราวนี้พอเป็นรถ PPV เนี่ยแม่งก็จะมีรถที่ข้างหลังเป็นละเป็นหลังแหนบอยู่คราวนี้วันนี้ที่จะมาพูดไม่ได้พูดถึงช่วงล่างนะครับผมมาพูดถึงประเภทของยางรถยนต์นะครับฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ทุกคนกำลังเข้าใจผิดกันเสมอนะครับคือประเภทของยางรถยนต์ฉะนั้นวันนี้จะไม่ใช่คลิปสำหรับรถกระบะนะครับคลิปรถกระบะจะเป็นคลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงยางประเภทที่มีชื่อว่ารถกึ่ง โฟร์ บาย โฟร์ ละกันทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ คราวนี้ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่ายางเนี่ยนะครับยางรถยนต์เนี่ยมันจะมียางประเภทแรกเขาเรียกว่ายางรถ เอ่อกลุ่มไฮเวย์นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็เรียกว่ายางเรเดียลทั่วไปนะครับยางไฮเวย์เนี่ยก็จะมีลักษณะหนึ่งรีดน้ำดีสองเงียบฟังดีๆนะเว้ยหนึ่งรีดน้ำดีสองเงียบนะครับกลุ่มยางไฮเวย์เนี่ยแม่งก็แบ่งออกไปอีกสองประเภทนะครับก็คือยางกลุ่มที่เป็นกลุ่มทำความเร็วนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เน้นเรื่องความนุ่มเงียบฉะนั้นเวลาคุณซื้อยางไฮเวย์แม่งก็แบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือง่ายๆคือสปอร์ตกับ comfort มันรถเก๋งนั่นแหละนะครับแต่กับการรถเก๋งจะมาใช้กับพวกนี้ไม่ได้เพราะยางแม่งเส้นเล็กกับเส้นใหญ่อย่าเอายางรถเก๋งบางรุ่นไปใส่บนรถพวกเคียนี่นะเพราะปัญหาคือรถมันจะมีปัญหานะครับและมัน load index ไม่ค่อยได้คุณจำสิ่งที่ผมพูดไว้นะครับเพราะมันคือข้อมูลของความปลอดภัยในชีวิตของคุณและทรัพย์สินนะครับผมต่อมา คราวนี้ไอยางที่มันเป็นยาง ยางที่มันมีลักษณะเป็นยางไฮเวย์เนี่ยนะครับก็แน่นอนครับยางไฮเวย์เนี่ยก็จะมียางผมพูดชื่อเลยละกันสมเออขออนุญาตพูดถึงบริษัทอื่นๆนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับคราวนี้ยางที่เป็นยางไฮเวย์ที่เป็นตัวนุ่มเงียบเนี่ยหลายๆคนก็จะรู้จักพวก Michelin Primacy SUV ถูกไหมเอ่อ Yokohama Gioranda จี ศูนย์ ห้า หก ถูกไหมอ่า Bridgestone ก็จะเป็น Bridgestone พวก Ecopia อะไรอย่างนี้ไอ้พวกนี้คือยางตัวเงียบนะครับคราวนี้มันก็จะมียาง SUV ฝั่งสปอร์ต SUV ฝั่งสปอร์ตเนี่ยก็แน่นอนครับ เอ่อ Nitto อ่าสาวกวัยรุ่น สี่สองศูนย์ เอส สี่สองศูนย์ เอส ดี S Toyo เอส ที สาม Bridgestone Alenza นะครับหรือว่าจะเป็น อืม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 คิดไม่ออกแล้วนะครับต่อนะครับคราวนี้ไอ้ยางกลุ่มทำความเร็วหรือกลุ่มเงียบเนี่ยจะมีกลุ่มประมาณนี้คุณจำไว้นะครับตอนนี้ผมพูดถึงยางสองประเภทแล้วนะครับบนหัวข้อที่หนึ่งคือกลุ่มไฮเวย์นะครับคราวนี้ไอ้กลุ่มที่คนแม่งชอบใช้มันมากที่สุดและชอบบ่นกันต่อมาคือต้องบอกก่อนว่าไอ้ยางกลุ่มแรกเนี่ยแน่นอนเป็นยางทำความเร็ว นะครับเป็นยางรีดน้ำดีใครจูนรถใครซิ่งมึงควรใช้ยางประเภทนี้ก็ไปเล่นยางสปอร์ตซะใครสายพ่อบ้านก็เล่นยาง comfort ซะดอกยางดูง่ายก็ยางสปอร์ตก็จะเป็นดอกที่แบบลูกศรมีลายสวยๆยาง comfort ก็หน้าตาแบบคุณลุงนะครับหน้าเมรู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 ปะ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 แล้วก็แบบ treadwear เยอะๆนะครับฉะนั้นเวลาคุณเลือกซื้อยางมันก็ควรซื้อยางให้มันถูกประเภทไม่ใช่ซื้อไปเสร็จปั๊บไปบ่นว่าไอ้เหี้ยทำไมยางดัง ดอกยางที่สวยเนี่ยนะครับจะมีเสียงตามมาเสมอต่อให้แม่งเป็นแบรนด์แบบโคตรเทพเพราะอะไรอะ เพราะหน้าที่ของมันมีหน้าที่มาเกาะถนนฉะนั้นคุณจะมาด่ามันไม่ได้ ถูกปะเวลาคุณไปซื้อยางเนี่ยแต่ก่อนใช้เป็นยาง highway comfort วันนี้อ่ะสมมติง่ายๆเวลาคุณวันแรกมาคุณซื้อ Bridgestone หกแปดสี่คือยางติดรถสมมติใครซื้อ Fortuner สองหกห้า หกห้าสิบแปดให้หกห้า สองห้าสิบแปดก็ได้ขับ Ford Ranger ใส่ เอช ที คือยางไฮเวย์ของ Bridgestone กระโดดไปใช้ Nitto ตัวเทพเลย นะครับการ Nitto เสียงศูนย์เนี่ยนะครับคนใช้เยอะอ่ะเหมือน Toyo เอส ที สาม คนใช้เยอะทุกคนบอกหูเหี้ยยางดังดอกสวยวิ่งดีเสียงดังอ้าวนี่ไงสมการเกิดแล้ว ทำไมบ่นเสียงเพราะวันนี้คุณเลือกเรื่องการรีดน้ำและการเกาะถนนฉะนั้นยางที่รีดน้ำดีเกาะถนนดีมักจะมีเสียงที่ดังฉะนั้นนะครับเวลาคุณซื้อยางคุณต้องรู้ก่อนว่าเวลาคุณซื้อจากยางไฮเวย์ฝั่ง comfort ไปไฮเวย์ฝั่งสปอร์ตได้หนึ่งเสียหนึ่งเจ้ากันนะครับฉะนั้นกลุ่มเนี้ยคือกลุ่มที่ใครที่แม่งวิ่งรถถนนดำหรือถนนทั่วไปเนี่ยควรจะใช้ยางอยู่บนกลุ่มนี้นะครับคราวนี้กลุ่มต่อมาที่ผมจะพูดถึงและคนซื้อเยอะที่สุดอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่ากลุ่มที่มีชื่อว่ายาง All Terrain ยาง All Terrain เนี่ยนะครับก็แม่งก็ชื่อแม่งก็บอกแล้วว่า All Terrain คือกูจะไปทุกสภาพถนนนะครับฉะนั้นเวลาใช้ยาง All Terrain เนี่ยพ่อตัวพ่อที่สุดในตลาดเนี่ยแน่นอนครับคือยางที่มีชื่อว่า บี เอฟ เค โอ ทู นะครับแน่นอน บี เอฟ เค โอ นี่เป็น The King คือต้องแบบฮู้เป็นกูมัน king จริงคือแม่ง king จริงๆคำว่า king คือหนึ่งแม่งค่อนข้างเป็นอย่างที่โคตรทนหลายๆคนก็ใช้ บี เอฟ เนี่ยวิ่งเป็นแสนโลนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่า บี เอฟ ด้วยความเป็น king ของเขาเนี่ยนะครับก็คือเขาขายเรื่องของอะไรความคงทนการใช้งานและต้องบอกเลยว่าถ้าใครใช้ บี เอฟ จริงๆหลังจากที่คุณใช้ บี เอฟ เนี่ยความเร็วหลังหนึ่งร้อยยี่สิบบนถนนแห้งคุณจะบอกเลยว่ายางแม่งขับโคตรดีนะครับเพราะผมต้องบอกว่าถ้าใครเคยใช้ยาง all terrain ก็จะบ่นว่ายางเนี่ยไอ้เหี้ยวิ่งแล้วสั่นวิ่งแล้วมีปัญหาจำไว้นะครับทุกคนยางที่สั่นเนี่ยมันเกิดจากการถ่วงล้อกับล้อของคุณนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับยางนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่ามามโนครับว่าไอ้เหี้ยกูใช้ บี เอฟ เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้เลยรถแม่งสั่นมึงสั่นเนี่ยมึงไปโทษคนถ่วงแล้วมึงก็ไปดูก่อนว่าล้อมันตะกั่วขึ้นประมาณไหนนะครับเพราะผมใส่มาผมไม่เคยเจอเรื่องสั่น ฉะนั้นปัญหาของคนที่ใช้ยาง mud กับยาง all เนี่ยมันคือเรื่องการถ่วงล้อนะครับและเครื่องถ่วงล้อมันต้องดีนะครับฉะนั้นใครที่ซื้อยาง บี เอฟ และเจอปัญหาเรื่องของการถ่วงไม่ดีนู่นนี่นั่นมา มาแก้ที่นี่นะครับมาถ่วงที่นี่ดูจะได้รู้ว่าการถ่วงยาง บี เอฟ มันเป็นยังไงนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า ยาง all terrain เนี่ยนะครับหลักการที่แท้จริงคือมันไว้วิ่งบางคนมีรถเนาะซื้อ Fortuner มาซื้ออะไรมามีเข้าสวนบางคนมีสวนเป็นของตัวเองกับลุยเข้าไปจะได้ไม่ติดโคลนไม่ติดดินฉะนั้นเอายาง all terrain มันออกแบบมาให้ใช้ลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่คนแม่งจะโฟกัสไอ้แก้มไอ้แก้มที่มันเป็นสีขาวๆอะนะครับเดี๋ยวผมให้น้องทำภาพไปดูแก้มที่มันเป็นสีขาวๆอะเออแก้มขาวสวยแจ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับยางดำแก้มขาวอะไรอย่างงี้นะครับฉะนั้นอันเนี้ยประเภทส่วนใหญ่ยางแก้มขาวหรือตัวหนังสือสีขาวเนี่ยมันจะเป็นยางกลุ่มที่มีชื่อว่า all terrain นะครับยาง all terrain เนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้เว้ยสำหรับคนที่ต้องการยาง all terrain ที่เงียบและนุ่มเนี่ยก็จะเป็นดูพวกโยโกฮาม่าจูรันดา ที ศูนย์หนึ่งห้า นะครับหรือใครที่ชอบโตโย่ก็เป็นโตโย่ โอ พี เอ ที อย่างนี้อ่ามีนันกังด้วยนันกัง เอ ที ทู นะครับบางคนก็ชอบ Maxxis Maxxis ก็เป็น เอ ที เจ็ดร้อย อะไรอย่างนี้ฉะนั้นส่วนใหญ่ยางที่มันเป็นยาง all terrain มันก็ชื่อเลย เอ ที แล้วมันก็ลงท้ายด้วยตรงนั้นฉะนั้นเวลาไปซื้อยางอ่ะ อย่า มองถึงว่าซื้อได้ถูกซื้อได้ดีปัญหาของยางพวกนี้หนักสุดคือเรื่องการถ่วงล้อเพราะยางมันหนักนะครับถ้าเครื่องถ่วงมันไม่ได้มาตรฐานนะมึงถ่วงไปมันก็บอกเลยยาง all terrain แม่งวิ่งแล้วดังดังเนี่ยมันถูกต้องแหละมันเกิดจากประเภทยางแต่ถ้าวิ่งแล้วสั่นเนี่ยมันเกิดจากเครื่องถ่วง ดูกูอินอีกแล้วนะต่อมายางประเภทสุดท้ายเนี่ยมึงว่า all terrain มีอะไร mud terrain แม่งยิ่งกว่านั้นยางสุดท้ายเขาเรียกว่ายาง mud terrain นะครับยาง mud terrain เนี่ยออกแบบมาให้ใช้ชื่อแม่งก็บอกเลยว่า mud terrain คือกูจะเกิดมาลุยฉะนั้นเนี่ยแม่งเป็นยางที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องเสียงและมันชอบจักจะมีปัญหาเรื่องของ เสียงจริงๆนะครับและว่ายางแม่งดังแล้วก็แข็งฉะนั้นยาง mud terrain เนี่ยก็คือสายพวกลุยป่าลุยโคลนเลยคือกูขับรถไปเข้าป่าเลยยางที่เป็นโคตรพ่อโคตรแม่ของสายเนี่ยก็คือยางที่มีชื่อว่า บี เอฟ เค เอ็ม ทู เค เอ็ม ทู ก็คือพ่อใหญ่สุดคือต้องบอกก่อนนะครับว่ายาง all terrain กับยาง mud เนี่ยยางอเมริกาเยอะคูเปอร์ มิกกี้ทอมสัน บี เอฟ บี เอฟ Goodrich นะครับหรือบางคนก็ชอบสายญี่ปุ่นก็จะเป็นพวกโยโตโยโตโยถ้าเป็นยาง all terrain ก็จะเป็น เอ ที ถูกไหมอ่าถ้าเป็นโตโย เอ็ม ที ก็มีคือคุณจำง่ายๆคำว่า เอ็ม ที เนี่ยมันแปลว่า mud นะครับ เอ ที แปลว่า อ นะครับแต่ละยี่ห้อแม่งก็จะบ่งมาบอกมาในแก้มยางของมันว่ากูเนี่ยเกิดมาเป็น mud กูเนี่ยเกิดมาเป็นอเวลาไปซื้อยางก็ซื้อให้มันตรงกับการใช้งาน คนที่ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับชอบมาซื้อ mud แล้วแม่งก็เป็นคนขับถนนปกติแล้วแม่งก็บ่นว่าทำไมยางแม่งเสียงดังแล้วก็รีดน้ำไม่ดีคือปัญหาเนี่ยมันเกิดจากลูกค้าเว้ยว่าเวลาลูกค้าไปซื้อของอะ บางคนแม่งเห็นแก่ดอก เห็นแก่ยางเห็นแก่ราคาซื้อยางผิดประเภทอันนี้มันคือสิ่งที่ผิดนะครับจริงๆการซื้อยางนะอย่าซื้อยางตามความชอบมึงต้องซื้อยางตามการใช้งาน อยากชอบไปสวยงามไปเลือกล้อสิวะมึงจะมาเอายางที่มันเกี่ยวข้องกับการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างไรนะครับเพราะผมเคยบอกแล้วว่ายางแม่งสำคัญจริงๆนะคือถ้าใครแม่งเคยเจออุบัติเหตุกับยางคือผมเคย <laughs> ผมเป็นคนหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำจากยางนะครับฉะนั้นผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่โฟกัสยางเพราะว่าผมก็มีประสบการณ์นะวันนั้นไม่ตายก็บุญแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเฮ้ยทุกยี่ห้อเนี่ยนะครับการใช้งานแตกต่างกันนะครับขับรถก็เอาบนความปลอดภัยและยางควรใช้ให้ถูกประเภทแต่ยาง เอ ที เอช ที เอ็ม ที เนี่ยคุณก็ควรเลือกให้มันถูกประเภทและใช้มันบ้างไม่ใช่ว่าซื้อ mud terrain ไปไปจอดอยู่นะ นิ่งอยู่เฉยใครขับแม่งไม่อยากขับเลยเสียงดังแล้วมึงจะใส่ทำไมวะแค่นั้นเองนะครับคือจะบอกว่า all terrain ก็ดี mud terrain ก็ดีไฮเวย์ก็ดียางทุกประเภทมันมีจุดขายของมันแต่คุณเองเนี่ยอย่าไป มองว่ากูซื้อตามความสวยเพราะสุดท้ายสิ่งที่สวยงามถ้ามันไม่ตรงกับใช้งานมันก็จะงานเข้าแบบอัตโนมัติฉะนั้นผมจะบอกทุกท่านอีกอย่างนึงนะครับว่าการซื้อยางประเภทนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเลือกให้ถูกประเภทและแบรนด์ อย่ามาบอกว่ามีใครดีกว่า บี เอฟ นะครับอย่าบอกว่ายางจีนดีกว่าโตโย่หรือโยโกอย่าบอกว่ายางตัวนี้คุณจำสิ่งที่ผมพูดไว้เลยนะครับ subset ของยางคือแบรนด์ subset ของแบรนด์คือราคาถ้าคุณซื้อยางประเภทเดียวกันเนี่ยไม่มีบริษัทที่ บี เอฟ จะมีวันว่าถูกกว่ายาง โยโกฮาม่ามันเป็นไปไม่ได้เว้ยมันจะต้องมีบาลีของมันว่าทำไมมันถึงถูกมันต้องมีเหตุผลปียางหรือเปล่าอะไรเป็น subset ตรงนั้นคือคุณจะรู้เว้ยคุณควรจะรู้ว่าทำไมเขาถึงขายถูกเออหรือเขามีปัญหาอะไรมันต้องมีอ่ะคือคือผมเชื่อว่าวันนี้โลกมันปี สองพันยี่สิบ แล้วราคาสินค้ามันไม่ได้ต่างกันเยอะมันต่างกันที่ว่าใครจะ service ลูกค้าได้อย่างบางคนยอมซื้อ บี เอฟ ที่ผมอาจจะแพงกว่าคนอื่นในตลาดแต่ผมถ่วงทีเดียวจบนี่คือจุดขายผมผมไม่เคยทำ บี เอฟ สั่นอย่างเงี้ยคนเอา บี เอฟ มาแก้ที่ผมหายทุกคันอะไรอย่างเงี้ยคือบอกว่าแต่ละคนมีจุดขายแตกต่างกันนะครับที่นี่ผมก็เน้นเรื่องงาน service และการแนะนำอยู่แล้วฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับตลาดกลุ่มนี้ผมไม่ได้กลัว ไม่ได้เคยคิดจะรู้สึกว่ารถออรถรถ mud terrain รถ all terrain หรือว่าอะไรอย่ามาดูถูกกันครับว่าไอ้เหี้ยโหนกมึงทำแต่รถเก๋งทำรถกระบะไม่เป็นหรอกมาลองสิครับจะได้รู้ว่าผมทำรถคุณได้หรือเปล่า นะครับผมก็ หมด หมดอารัมภบทแล้วนะครับก็ฝากร้านหน่อยนะครับร้านมีสองสาขาสาขาแรกบางใหญ่สาขาที่สองติวานนท์สะดวกสาขาไหนเรียนเชิญสาขานั้นสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับหมื่น subscribe นะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปของผมนะครับและร้านผมเป็นแนวทางที่ดีในการแต่งรถ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ